เอาละครับก็ตอนนี้ครับเรามาอยู่กับร้าน
ดีทอยโอ้โห
ดีทอยโอ้มึงกับกูร้อนพอกัน
ไม่ใช่กูก็นึกว่ามึงจะพูดไปเลย
มา ห้าสี่สามสองเออ
ดูนี่ครับมันเป็นงาน ของค่าย Animaster ที่มัน crossover กันกับค่ายเนี้ยคืออ่านชื่อไม่ออกหรอก
คุณเห็นคุณพินิจแสดงว่าคุณน่าจะชอบแนวประมาณอย่างนี้ป่ะ
ไม่มันมันเป็นเบอร์หนึ่งของของค่ายไงมันก็เลยรู้สึกว่าไม่เคยเห็นก็เลยกำลังมองอยู่ว่ามันจะ
อ๋อ
present อะไร
อ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นด้านข้าง
คือปกติอะเวลาเป็นสาวเกาะใช่ไหมมันจะ present แบบมีทั้งเวอร์ชั่นถอดกับเวอร์ชั่นใส่แต่อันเนี้ยผมดูฝั่งเนี้ย
เออ อ่า
มันเป็นใส่หมดเลยเป็นสวมเกราะหมดเลยและอีกอย่างหนึ่งไอ้อาวุธเนี้ยที่ผมดูอ่ะมึงคืออะไรปืนใหญ่บางระจันหรืออะไร
อ่าแล้วก็แล้วก็ส่วนแน่นอนนะครับว่าหลักๆเขาก็นี่ครับมีแปลงเป็นมอเตอร์ไซค์ได้อีก
อ๋อมีมอไซค์ด้วยเหรอ
อ๋อปืนมึงไงมอมอไซค์พับ
กูจะบอกว่าช่วงเนี้ย จีนแม่งเป็นอะไรไม่รู้แม่งบ้าทำมอไซค์กัน เป็นแทบทุกค่ายเลยนุกแมทริกก็ทำมอไซค์แม่งเริ่มจากไอตัวเซนทอร์ที่เป็นมอไซค์
อ่า อ่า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 
ตัวต่อไปแม่งก็เป็นมอไซค์อีกสองคันนะเป็นไอไอไอคาบุโตะกับไอตั๊กแตนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ครับครับ โอเคซึ่งอันนี้เขาเข้าสเกลนะครับว่าเขาเขียนไว้เลยชัดเจนนะครับว่าเป็นหนึ่งต่อสิบสอง
อ่ะ หนึ่งต่อสิบสอง นะครับซึ่งแผงเนี่ยก็ทำสีสีเขียวทำมาสวยเขียวใสอ่ะ
ก็เป็นเขียวใส
เฉดมันสวย
โอ้โหแต่ว่าชิ้นส่วนนะฮะเรียกว่าบึมฮึม
ใช่ผมอยากผมสนใจดีคอมากกว่า
นะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อ่าอันนี้อันนี้
ว้าวว้าวว้าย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 ทำสีมาให้ในแผงด้วยค่ะคุณ
อ่าอันนี้ เหรอ
นี่ค่ะ
แต้มมาแล้วใช่ไหม
แต้มมาค่ะ
อันนี้นี่หน้าหน้าหน้าสวยอยู่
นี่บันไดเนี่ยดูค่ะบันไดดูค่ะ
นี่นี่หน้าสวยอยู่หน้าสวยอยู่
<laughs> บันไดดูค่ะว่าเขาทำกันยังไงค่ะไอ้หนู นี่ค่ะบันไดดูค่ะแต้มสีมาให้ค่ะ
เขาแต้มสีมาให้แล้วครับนี่นี่
อ่า
แต้มมาแล้วครับอ่ะ
ดูดีทีเดียว
แต่ยังหาดีคอไม่เจอว่ะ
ล่างสุดค่ะ
ไปค่ะ
อยากดูดีคอดูล่างหู
เดี๋ยวเปิดมากี่ชั้นแล้วเนี่ย
เขาทำสีในแผงมาให้เลยแบบ
เยอะมากแล้วก็มีอันนี้
อ่า ดีแคลน้ำค่ะก็เรียกว่าให้มาแบบว่าปลาล้ำปลาเหลือเหลือเฟือ
นะครับ
นะครับหุ้ยอันนี้สวยว่ะเดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
นี่ ลายอย่างเท่เลย
เออลายสวยว่ะ
เอาไว้ติดมอไซค์หรืออย่างไร
น่าจะใช่พี่อยู่
เหมือนนี้จะฉาโคตรเท่เลยว่ะ
ตีตู้เย็นได้ไหม
เออติดได้เอาไว้ติดสิ
แปลงร่างเป็นปืนแปลงอ่าเป็นทำเป็นแนวตั้ง
ก็คืออันนี้ก็คือสนน
แล้วเป็นมอเตอร์ไซค์
ราคาทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
พันหกร้อยบาท
พันหกร้อยบาทนะฮะ
พันหกร้อยนะครับกล่องนี้
ก็เทียบเท่า Master Grade
อ่า
แต่อันนี้คุณได้สอง unit โหดแล้วฮะว่าโหดแล้วใช่ไหม
ใช้ได้ ใช้ได้อยู่
มีอยู่มีอีกมีอีกมีอีก
งานจีนมีอีกอันนี้ก็เป็น
เราเราเรา
เป็นลายใหม่เช่นเดียวกัน
เราไม่ได้เราไม่ได้เอียงเลยนะเราเก็บญี่ปุ่นไว้หลังสุดเพราะของดีของดี
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยแต่ญี่ปุ่นก็อ่า
อ่าอ่าเดี๋ยวเขาสู้ด้วยอะไรเดี๋ยวดู
วันนี้ต้องให้วันนี้ต้องให้
เออวันนี้ต้องให้อ่ะแล้วก็มาไลฟ์ไลฟ์ใหม่อีกอันหนึ่ง
เราเคยพูดไปแล้วในภาคีชี้เป้านะลายใหม่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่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 อันนี้คือกาลาฮาร์ด
อ่าผม ครับผม
นะฮะ White Dragon Knight
ครับผม
เฮ้ย พูดถึง Black Dragon White Dragon ชวนคุยเรื่องหนึ่งเว้ย
เออ
คุณรู้ป่ะว่าไอ้แมคโดนัลล์ที่เป็นยูกิโอที่เป็น collab กับซานริโอที่เราเก็บเก็บกันอะ
อ่าอ่า
ที่อเมริกาแม่งไม่มี Bad Bad ซึมารุที่เป็นร่าง Red Eye Black Dragon
อ่า
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะแบบก็ black อะ
ไม่ละ
black นึกออกปะ
และ
ไม่รู้ไงไม่มีก็มีเก้าตัว
ไม่ อ่าอ่าแต่แต่แต่ช่างมันก่อนแต่แล้วคุณรู้เปล่าว่าคนละสเปคกันกับของเราด้วยนะ
จริงเหรอ
คุณรู้ใช่ปะยังไม่รู้ไปดูหาดูรูปนะครับแล้วพวกคุณจะช็อกของเราอ่ะ
ไม่รู้
จอกที่สุด ของเราเป็นการสกรีนใช่ไหมแล้วเอาบนบน
เออ
เป็นผ้าสกรีน
ผ้าใช่ป่ะแล้วไปใส่กล่องใช่ป่ะเก็บกล่องอะแหละไม่ได้เก็บของมันหรอก
เออ
แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดเป็นของเขาอ่ะ เป็นนี่นะแยกเป็น part ก็คือเป็นตุ๊กตาแล้วมีแปะ part
เช
อยากได้เลยี่ว่ะอยากได้ละอันนั้นอะ
ย
นี่ไงคือความที่ผมบอกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไอเชี่ย
จริงคุณไปหาภาพเลยคุณไป search เลย
ตอนแรกนึกว่าแบบเฮ้ยเรามาเหนือเหนือว่าไอสัตว์มีสิบตัว
เออ
พวกมึงโบกเหรอมึงไม่มี Black Dragon อะไรเงี้ย
แล้วก็กล่องไม่ได้เป็นกล่องกระดาษเป็นกล่องเป็นกล่องไอเป็นถุงแบบปกติอะถุงถุงของไอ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 นั่นน่ะเขาเรียกนะ
แฮปปี้มิล
เออเออเออ
Happy Meal เออแล้วเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่แล้วก็
แต่ของเราเป็นกล่องกระดาษ
ใช่แล้วก็ตุ๊กตาของเราเป็นกลมๆแค่นี้แล้ว paint ใช่ป่ะของเขาไม่
เออ
paint ของเขามีเป็นแปะ part อะเหมือนตุ๊กตาที่แปะ part อะ
เช
ที่ที่แบบมีเย็บมีอะไรมีมิติอะ
ี่ย แมคโดนัลล์เอาใหม่ได้ไหม คือ เอาแบบนั้นอะแต่เอา Bad Bad มาด้วย
อันนี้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 ผมเห็นเขาแชร์มานะแต่ว่าทำไมไม่รู้มันไม่มันไม่ตื่นตูมมันแวบๆหายหรือว่าหรือว่าเขาแกล้งก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ
ไม่รู้แต่มันก็ไกลอ่ะมันก็ต้องต้อง eBay แล้วป่ะถ้างั้นอ่ะอ่ะ
เอออ่ะโอเค
กลับมาที่อาราฮาร์ดอะไร White Dragon Knight
อ่ะ ครับ
นะครับมา
แต่แต่แต่ผมชอบเขาเรียกจริตบางอย่างของเขานะ
อืมอืมทำหน้ามาสวยเลยแหละ
มันเอามันเอาไปเล่นกับหุ่นอ่ะ
เอางี้ก่อนก่อนแกะดูข้างกล่องก่อนแล้วกัน
อ่ะอ่ะโอเค
action นะฮะ
โอ้เท่ว่ะ
คือชอบผ้ามันอ่ะเขาทำมาแบบเฟี้ยวเงาะ
แล้วแล้วแล้วรู้ป่ะผมว่าจะเอาไปเล่นกับหุ่นตัวสีขาวที่เป็นมังกรได้ดูดิ
เออว่าเหมือนเลย
เออ
มันเหมือนไอหุ่นสีขาวตัวนั้นน่ะ
ไอ้มังกรมังกรฟ้าที่มันย้อมเป็นสีขาวอ่ะ
เออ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 เนี่ยมันน่าเล่นได้
สวยเลย
สวยเลย
ปีกสวยมาก
กาลาฮาร์ดกาลาฮาร์ด
ประมาณจำลองว่าเฮ้ยเธอคือคนขับหุ่นตัวนี้หรือเปล่า
มันก็จะเป็นไอ้นี่บอกว่าอนิเมเตอร์ที่เป็นแบบอัศวินโต๊ะกลมอะมีกาลาฮาร์ดแล้วก็เดี๋ยวก็มีคนนู้นคนนี้มาอีก
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ว้าว
เออพาซิลเพอร์ซิวอล
แต่ผมอะผมอะแต่ผมชอบชอบแพ็กเกจกล่องเขาอะคือจีนพักหลังนี่เขาเขาใส่ใจนะอันนี้อันนี้แน่นซะจนแบบพอดีเป๊ะเกินอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษครับมาแล้ว
เออ
หุย หุยนุ่มนิ่มเปล่าวะอ๋อไม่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 นุ่มนิ่ม
ไม่ ไม่นุ่มไม่นุ่ม
หุยนุ่มนิ่มเปล่าวะ อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้สกรีนหน้ามาแล้ว
อุ้ยอันนี้อะไรอะพาร์ทอะไรอะ
อาวุธอาวุธพาดสีมาให้
โอ
แล้วนี่ก็นี่ก็แยกแยกสีมาให้
้นี่ ดูนะบันไดกล่องนี้เท่าไหร่นะครับพี่ไก่พันหกเท่ากัน
เท่ากันเท่ากัน
โอเค
โอ้ยดูดาบทำสีมาให้แล้ว
ดาบ สวยทีเดียว
คุณคุณพี่อิ๋วฮะ ดูทองเขาฮะ
โอ้โหเนี่ยหลังๆจีนแม่งทองอย่างนี้คุณดูเอางี้ก่อนที่เราจะไปดูตอนต่อไปคุณจำทองนี้ไว้
อ่า
จำทองนี้ไว้ก่อนนะ
เฮ้ย
ทดไว้ในใจก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่อิ๋ว
เฮ้ยคุณ
เขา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 ไม่อยาก spoil เขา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 เปิดมาดูแล้วเมื่อกี้
อืมเขาก็ไม่ธรรมดาเขาไม่ธรรมดา
ใช่เหรอ
อ่า
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราได้เห็นนะ
อ่า จำจะจำทองนี้ไว้ก่อนจำทองนี้ไว้ก่อน
ไหนไหน
จำทองนี้ไว้ก่อน
อ่า อ่าโอเคฮะ part เยอะเหมือนกันนะครับ
เปิดให้หมดเลยครับ
อ่า
อ๋อเปิดให้หมดเลยใช่ไหมอ่าได้ฮะของแถมอยู่ข้างโอ้โห
ไม่ได้ดึงไม่ได้
ชิปเป๋งแล้ว
เช
อย่าดึงไม่ได้นะดึงไม่ได้นะดึงไม่ได้ดึงไม่ได้มันอยู่ตรงพื้นแล้วเราต้องตัดอันนั้นแล้วก็เอาออกมา
ฟ อู
โอ้โหแถม
้
ไอ
ปีกนะให้
ปีกใสจะเป็นล็อตแรกแถมครับเดือบแสงแบบไอตัวกอรี่
อ๋อเป็นอ๋อปีกใสเหมือนของตัวกอรี่
อ่าใช่แต่มันจะเหลือบ
มันจะจะมีวิงวิงมันจะมีวิงวิง
ใช่ใช่ใช่มันจะเหลือบเป็นลุ้งๆหน่อย
ครับผม
ถ้าซื้อล็อตหลังก็จะได้แค่ปีกน้ำเงิน
อ๋อถ้าซื้อล็อตหลังจะได้แค่ปีกน้ำเงินแต่ถ้าล็อตแรกจะได้ไอปีกใสนี้มาเพิ่มด้วย
โอ้คุ้ม
เป็นเหตุผลที่คุณอยู่ต้องซื้อ
วาย
โอ้
แล้วก็มีคู่มือนะฮะคู่มือก็จะอยู่
เออน่าจะอยู่ด้านหลังครับ
ล่างสุดนะครับผมแล้วก็นี่ ดีคอน้ำนะครับ
เหมือนทำไมทำไมดู pattern แล้วดูคล้าย ดูคล้ายค่ายเดียวกันจัง
ดูคล้าย
ไก่ค่ายค่ายเมื่อกี้เออ
ดูคล้ายตัวเมื่อกี้ใช่ไหม ก็อนิเมสเตอร์เหมือนกัน
น่า
ถ้าแค่
ค่ายเดียวกัน
อ๋อค่ายเดียวกันนั้นโอเคงั้น get แล้วครับอ่ะขอบคุณนะฮะราคาเท่ากันนะครับไปเลือกเอาว่าชอบเทคโนโลยีหรือชอบ
ใช่ ปืนใหญ่หรืออัศวิน
เออนะฮะ
คุณเลือกได้
พอพูดถึงอัศวินครับแน่นอนวันนี้เรามาเพื่อสิ่งนี้ฮะ
อุ้ยอัศวินจะหยิบอัศวินอะไรมาอีกก่อนจะไปดูอัศวินของเซลออโตนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีเช่นเคยกับ Advice แหล่งรวมสินค้าแบรนด์ดังนะครับถ้าเกิดคุณต้องการจะซื้อโน้ตบุ๊ก พี ซี เอาไปทำงานหรือว่าอยากซื้อโทรศัพท์มือถือเว็บไซต์นี้เขามีโปรให้คุณตลอดทั้งเดือนนอกจากนี้ยังมีโค้ดส่วนลดอย่างโค้ด necross ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ให้คุณกรอกก่อนกดชำระเงินด้วยนะบอกเลยว่าซื้อเว็บนี้นี่ประหยัดจริงๆ Advice ของเขาดีนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวจ้า ถ้าเกิดใครที่ดูภาคีชี้เป้านะฮะเราก็จะเห็นเราพูดถึงนะครับ
ฮะ
สามสิบ เอ็ม เอฟ หรือว่า thirty Minute Fantasy ก็จะเป็นลายใหม่
ตอน ตอนนี้เท่ากับว่าเขามีการสามก๊กแล้วนะฮะสามสิบ เอ็ม เอ็ม ก็คือเป็น
หุ่นยนต์
ต้นฉบับ
อ่า
สามสิบ เอ็ม เอส
อ่าก็เป็นสาวๆ
ก็จะเป็น สาวๆแล้วก็มาถึงสามสิบ เอ็ม เอฟ
เหมือนมันจะมีสามสิบอะไรอีกสักอย่างออกมาอีกว่ะ
อ่าอันนี้ไม่ชัวร์
แต่จำไม่ได้เออ
อ่าเสร็จแล้วอันนี้ฮะตัวนี้ครับความเจ๋งของเขาก็คือว่ามันเป็นอัศวินใช่ป่ะ
เออ
แล้วเขามาเล่นกับเรื่องที่เราชอบมากคือการ up class
อ่า
เออเหมือนการ up อาชีพตัวนี้หนึ่งตัวสามารถเล่นได้สองอาชีพสองคลาสแล้วกัน
สองคลาสอันนี้คือโนวิด
อ่าโนวิดโนวิด
อ่าส่วนนี้ก็จะเป็น Liber Knight
อ่า
และคลาสสามก็จะเป็น
อ่า
Liber Holy Knight
อ่า
เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้าไป
อ่า
อ่า
ถ้าครับผม
คลาสสองอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ย
เออคลาสสองอยู่
เออคลาสสองคืออะไรวะ
ก่อนจะเป็นคลาสสองอยู่ไหนเนี่ยเราจะเคยชินกับการเล่นแวนการ์ดนะครับเขาเรียกว่าติดชื่อ
อ่า อ่า
ไอ้แก๊งเนี้ยติดชื่อคำว่ารีเบอร์
ลิเบอร์
อ่า
และเพราะนั้นเขาจะรีเบอร์หมดเลยรีเบอร์นั่นรีเบอร์นี่ตามตามตามอาชีพตามคลาส
เอาเลย
อ่ะแล้วอันนี้ฮะคือคือคืออันเสริมซึ่งเราเข้าใจว่าวิคลาสสองนี่ว่าหรือเปล่ามันคือคลาสสามอีกคลาสหนึ่ง
พาเสริม อีกสายหนึ่งอ๋อมี
เออ
Knight กับ Paladin ไงมึง
เออเหมือนเหมือนแรกอะสามขีดหนึ่งกับสามขีดสอง
เออ
เดี๋ยวมี Liber Crusader มาอีกเชื่อกู
ไม่ก็เขาเขาอาจไม่ไม่เขาอาจจะออกแบบนั้นจริงๆก็ได้นะเพราะว่ามันมันเอามาเล่นแล้วเนี่ยฮะพลาสติกที่ที่พลาสติกที่เป็นส่วนประกอบเนี่ยเขาก็ให้มาจำนวนหนึ่ง
<laughs> เออ
นี่นะฮะแล้วความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะครับเหมือนกับเขากำลังจะใส่ใจว่า สามสิบ มิลลิเมตร เนี่ยคือตระกูลเขาจะต้องเป็นการผสมผสาน part
อืม
แล้วมีการบอกอันนี้เหมือนกับเขาบอกให้แล้วให้เรารับรู้ไว้ว่ามันประกอบจากอะไรยังไงบ้าง
อ่า
และแล้วกลับมาที่กล่องหลักอันนี้ขออภัยนะฮะที่ร้านตอนนี้ของหมดก่อนนะครับเดี๋ยวรอล็อตใหม่นะฮะอันนี้เดี๋ยวมา
แต่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมันจะมาพอแน่นอนคุณ
แต่แต่อันเนี้ยคุณรีบเอาเอาตัวหลักนี้ไปก่อน
เพราะยังพอจะมีของนะ
แต่มันก็น่าสนใจนะว่าบันไดทิ้งช่วงของคลาสสองไว้เป็นอะไรหรือเปล่า
แต่มันก็ไม่มีทางจะอลังกว่าคลาสสามแล้วบอกว่าอันนี้งงจริงๆ
มัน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 ชอบมีเรื่องประมาณนี้แหละบันไดเอาจริงเออ
เลอ
อาชีพลับอาชีพลับ
อาชีพลับอาชีพลับ
สีฟ้าๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าไอ้นี่เว้ยคุณ
เอลิเมนเอลิเมนคอ
Element Core
อ่า
อ่าก็จะเป็นธาตุน้ำนะฮะ
อ่าครับผม
อ่าก็คือนี่แหละใช่ไหมวะ
ครับผมน่าจะใช่น่าจะใช่มั้ง
ใช่แหละ
อันนี้ลูกตา
หรือเปล่าวะอ๋อนี่ลูกตาไม่ใช่คอ
ลูกตาอืม
อ๋อ
อ่า
อ่าเปิดไปแผงไปฮะแล้วเดี๋ยวคุณจะตกใจฮะมาแล้วมาแล้วเขาไม่ยอมฮะเขาไม่ยอม
โอ้โอ้ ใช่เหรอมันใช่เหรอโอ๊ต
มันก็ทองของมันทองแต่ว่ามันเป็นทองสว่าง
เฮ้ยอย่างน้อยมันไม่ทองขี้
คุณเข้าใจว่าทองบันไดหรือเปล่า
ใช่ เออแต่ว่ามันไม่ใช่ทองขาวแบบมันไม่ใช่ทองอันนั้นแต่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 คุณแต่คุณก็ต้องพ่นใหม่เหมือนกันนะถ้าเกิดคุณไม่ชอบชอบโทนนี้นะฮะ
ไม่คือเราไปเผื่อที่จะทำสีได้
ต้องพ่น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 
เผื่อเราอยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาเอาไว้เปิดกว้างๆไว้ให้ทำสีนั่นแหละ
ครับผมแต่ประกอบดิบผมว่าไม่น่าไม่น่าขี้เหร่นะเพราะว่าทองระดับนี้
นะฮะ นี่เขามีรอให้อ่านด้วยเหมือนตระกูลสามสิบทั่วไปนะเหมือนจะเป็นแบบนักรบสองฝั่ง
ครับผม ใช่
สู้กันอยู่
ใช่ฮะ
ความมืดความสว่าง
ผมชอบมืด
ซึ่งมืดเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะออกตามมาฮะเพ่ราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไงก็ให้รีบมา
ใช
pre-order ไว้ที่ร้านหรือว่าไงก็ว่าไปและอันนี้ก็
อ่า
present part อ่าเขาเรียกคลาสสามของเขาเลยฮะ Holy Knight
เฮ้ยแต่ละตัวมันก็จะมีธาตุจะบอกแม่งน่าทำบอร์ดเกมเล่นนะเอาจริง
เออตัวเขาอะน่าทำแล้วก็
ใช่ป่ะมีทงมีธาตุมาขนาดนี้แล้ว
ใช่ใช่ครับ
เออ เจ๋งดีนะ
แล้วก็ สามสิบ เอ็ม เอฟ ก็จะมีมาอีกอีกหลายคลาสเลยนะครับ ก็มีทั้งแบบพวกตระกูลแบบใช้เวท
ครับ ใช่ฮะ
ตระกูลใช้ธนูอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีเดี๋ยวจะมีออกมาอีก
ใช่ฮะ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะไหนๆก็ไหนๆละดูซิว่ามันมีอะไรให้เราแบบอ่าสร้างสรรค์บ้าง
เออ
โอ้อย่างแรกก่อนเลยฮะเขาเป็นแบบตัวแบบ silhouette คือธรรมดา
อ่า ถูกต้อง
แล้วหลังจากนั้นคุณก็พาตัวเองไปที่ job แรกนะครับผม
Job Change
เอ่อ job change นะฮะ
คลาสหนึ่ง
คัดหนึ่งนะครับ โอ้ก็เนี่ยฮะ แล้วก็ Armor Core นะฮะ แล้วก็นี่ก็คือร่างสมบูรณ์
เฮ้ย แม่งเท่ดีเหมือนกันนะมึง
เออ มันเท่นะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูในคู่มือนะฮะ มี class up change
เชี่ย
ฝั่งคนดีอันนี้มันฝั่งคนดี
อันนี้ฝั่งคนดีนี่ฝั่งคนดี
พระเอกพระเอก
โอ้ แล้วก็ให้ให้มาแบบว่าเป็นนี้เลยนะฮะ นี่ร่างร่างไอ้นี่ฮะร่างแบบว่าสมบูรณ์นี่คือให้เป็นภาพสีมาเลย
เฮ้ย River Holy Knight แม่งดูเท่เหมือนกันนะมึง
เฮ้ยแต่ผมอยากเห็น Paladin อะผมรู้สึกว่า Paladin ไอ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 กล่องเสริมมันอะเกาะมันดูสวยดีสโลงมันลงเป็นเรียวยาวๆเรียบๆดีอะ
เออเออ
อ่ะแต่อันนี้แต่อันนี้นะฮะ อันนี้แต่แต่ถ้าเอาจริง ๆ ผมชอบ job แรก ผมมีความรู้สึกว่ามันคลาสสิกดี
แม่งคือ
แล้วมันเราแล้วมันเป็นละไม้คล้าย
แม่งคือ Goblin Slayer อ่ะ
มันเราไปละไม้คล้ายกับตัวละครที่ผมอยากจะเอาไป modify ให้กลายเป็น Goblin Slayer นั่นเองนะ
ใช่
แต่ว่าโล่กลมเนี่ยต้องหาจากตัวอื่นมา
แต่เอาเอาจริงมัน มันในนี่นะ มันก็คือการผสมผสานระหว่างพวก mechanic พวกหุ่นยนต์เครื่องจักรนะครับจักรกลผสมกับความแฟนตาซีที่เป็นชุดเกราะอัศวิน
อืมอืม ครับ
อะไรเงี้ย
ซึ่งผมถือว่าแตกยอดได้ดี แตกยอดได้ดี
ดี
ได้ดีตั้งแต่ เอ็ม เอส แล้วเขาพยายามจะฉีกมา
และที่สำคัญคือตระกูลสามสิบ เอ็ม เนี่ย
เออ
แม่ง cross เล่นกันได้หมด เพราะว่ารูมันเท่ากัน
ใช่ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณก็จะมีความสุขสนุกสนานกับการที่จะมา modify แล้วล่ะ
ใช่แล้วล่ะ
อ่าล่ะตอนนี้ก็แล้วแต่คุณแล้วแหละว่าจะยังไงนะฮะ แต่ตอนนี้บ้านเราเพิ่งมาแค่ตัวแรก
หรอ
ครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ต้องมารอดูนะครับ ตัวสีดำตัวธนู ตัวนักเวทนะครับผม
อืม
แล้วก็จะออกยังไงต่อเนื่องต่อไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกัน และอย่าลืมนะฮะว่ามันคงสนุกพิลึกถ้าเราจะทำเป็นสาว
แล้วตัวนี้
ทำได้อยู่แล้วทำกับสามสิบ
ตัวตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ไก่
ใช่ครับ
นะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
เก้าร้อยสี่สิบครับ
เก้าร้อยสี่สิบ แล้วก็อย่าลืมนะฮะว่าตอนนี้ที่พี่อิ๋วพูดถูกต้องแล้วครับ มันไม่ควรใช้คำว่า สามสิบ เอ็ม เอส ไอ้สามสิบ เอ็ม เอ็ม แล้ว
ดูจากแผง
สามสิบ เอ็ม เอ็ม เนี่ยราคาไม่เคยแตะแบบ สองร้อย สามร้อย อะไรเงี้ยคือราคากำลังน่ารักกล่องแบบธรรมดาอะไรเงี้ยต่อแป๊บเดียวไอชิบหายนี่กล่องเพิ่มอีกนิดเดียวนี่คือมึงได้นี่แล้วนะ
เอ่อ มันมันไม่ใช่สามสิบนาทีอีกแล้วอ่ะนึกออกปะ
<laughs> เพราะว่า thirty minute mission แหมชื่อเขาสามสิบ
ใช่
เอ็มเอ็ม
อันนี้ก็ thirty minute fantasy ไง
เออ
อ่า thirty minute sister ไง
เออ ใช่ถูก
อืม
อ๋อก็เวลาแบบแฟนตาซีไง
แต่ว่า อ๋อ เวลาสามสิบนาทีของแฟนตาซีมันอาจจะไม่เท่ากันไง
นาทีของ อ่า
อ๋อ
เออ มึงก็ต้องแบบเปิดรับ
เออ
เท่ากับสามชั่วโมงงี้
มันต้องเป็น มันอิเซไกไปงี้
เออ
อ๋อโอเค
ครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
แก้ให้ได้แค่นี้แหละ
เฮ้ยแต่ว่าก็ก็ก็ถือว่าเป็นลายที่น่าจับตามองนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวดูว่า
ครับ
line up ตัวต่อไปก็จะมีอะไรออกมาบ้างก็
ใช่
ติดตามไปเลยแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบดูแล้วแบบเฮ้ยมันโดนจริตโดนเส้น
อ่า
คือเราอาจจะพูดติดตลกไปในเรื่องของสีทองกับกับระหว่างญี่ปุ่นกับจีนอะไรเงี้ยคือมันก็มี
ครับ อ่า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 
คลื่นใต้น้ำที่บ่นๆเรื่องนี้อยู่เรื่อยแหละแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราซื้อไปทำสีอ่ะก็ช่างมัน มึงจะทำสีเทามาทั้งแผงเลยก็ได้ ถ้าเกิดคุณจะเอาไป custom ทั้งตัวอยู่แล้วนึกออกไหม
ถูกต้องนะครับ แล้วก็อันนี้แต่แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า
อืม
สามสิบ เอ็ม เอส เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากได้ผู้หญิงใส่เกราะ
ใช่
ที่สามารถจะ custom ตัวเองได้ด้วยนะ
อืมอืม
อ่าราคาและราคาก็ยังพอรับได้ด้วย
ก็ไม่ถึงพันก็เอาจริงๆ
ใช
จากแผงที่เห็นเมื่อกี้มันก็มันก็ไม่ได้แพงมาก
่ แล้วแล้วแล้วผมเองก็เปลี่ยนได้หน้าผิวก็เปลี่ยนได้
ใช่ ถูกต้อง
นะครับไปลองดู
เรียกว่าสร้าง original character ในสไตล์ของเราเอง
yes sir พูดได้ดีมากครับไป
ร้านมิวทอยเนี่ยก็จะอยู่ชั้นหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดคุณเดินเข้าประตูกลางใหญ่มาเลี้ยวขวานิดเดียว
ฮะ
หรือแงะมองขวานิดเดียวคุณก็จะเจอร้านเขาเลย
อยู่ตรงข้ามอินทนินก็ได้
ถูกต้อง
อ่ะโอเคมาเริ่มจากตัวแรกของเราเลยครับไม่รู้มาไง
โมเดลรอย
ใช่แล้วครับบอกแล้วค่ายนี้คือเอาทุกอย่างแล้วตอนนี้
RoboCop
ใช่แล้วครับ
Jetpack Equipment คือพี่เขาบอกนะ ว่า RoboCop เนี่ยจะมี
อ่า
สองเวอร์ชั่น
ครับ
ก็คือเวอร์ชั่นแบบ ตัวเพียวๆ
อ่า
กับ Jetpack ซึ่งพี่มิวทอยเนี่ย
อ่า อืม
เขาก็ไม่เอาตัวเพียวๆมาเว้ย
อ่า
และพอถามเขาว่าอ้าวแล้วพี่ทำไมไม่เอาตัวธรรมดามา
อ่า
พี่เขาก็บอกว่ามึงก็ซื้อตัวนี้ไปสิแล้วมึงก็ถอด jetpack ออก
แล้วก็ถอด jetpack ออก ครับผม
ถ้ามึงอยากได้ตัวธรรมดาขอบคุณครับ ซึ่งพี่เขาก็พูดถูกซะด้วย
อ่าแต่
จริงๆเสียดายนิดหน่อยนะ ว่าไอ้โมเดลลอยเนี่ยเราไม่สามารถเปิดแผงให้ดูได้เลยไม่รู้จริงๆว่าสีข้างในมันจะเป็นจังได
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อันนี้ทำตาม RoboCop ภาคสามหมดเลยนะครับ jetpack เนี่ยจะมาด้วยตัว missile ที่มือข้างซ้าย อ่ากับปืนกลที่ที่เปลี่ยนมือข้างนี้ของเขานะฮะแล้วก็ส่วนตัวธรรมดาปกติก็ยังมีอยู่นะครับ
จริงๆแล้วจะบอกว่าผมมีความทรงจำจะเล่าให้ฟังนิดหน่อยกับ RoboCop สามนะ
ว่า ว่า
คุณจำได้แบบว่าชื่อไทย RoboCop สามอะชื่อชื่อว่าอะไร
อุ้ยลืม
ผมจำได้จาก Big Cinema แม่งโฆษณาเลย
อ่า
ผมตั้งตารอดูมาก
อ่า
RoboCop สาม สงครามผ่าเมือง
เออเอ้ยสงครามผ่าเมือง
Big Cinema โปรแกรมเพชรหนังพันล้านกูก็แบบไอ้สัตว์กูต้องแบบต้องถ่างตาดูให้ได้
อ่า อ่า เออเออ
พอถึงวันจริงๆหลับค่ะ
<laughs> อด
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ดูค่ะสงครามผ่าเมือง เมืองมึงโดนผ่าเป็นแบบไหนกูไม่เคยเห็นเลยค่ะ
<laughs> มาร้านมิวทอยใช่ไหมฮะเรามาเจออันหนึ่งถาดาถาดาเดี๋ยวอันนี้ก่อนอ่ะดูนี่ก่อนนะฮะ
อันนี้อันนี้คืออันนี้ที่เราอันนี้ไปแล้วพูดถึงไปแล้ว
เออเราพูดถึงไปแล้วก็คือกล่องรวมกล่องรวม
แต่ ถ้าคุณต้องการนะ
อ่า
ฟรึมแต่ที่หายากคืออะไรรู้ไหมคือนี่จ้า คือร่าง Ribbon Knight Ribbon Knight ที่เป็นแบบคลาสหนึ่งแม่งอะที่คุณสามารถซื้อกล่องรวมก็ได้แล้วมึงก็ถอดสีทองออก
เออ เออ
มันก็จะไม่เป็น Holy Knight แล้ว
ถูกต้อง
แต่ Ribbon Knight Goblin Slayer คุงเนี่ย
เออ
คือโอ้แต่แม่งเหมือนจริงอะดูแค่หน้าเนี่ย
ใช่ฮะ
คล้ายมาก
ทรงเดียวกัน
ใช่
ใช่ฮะก็อย่างที่บอกว่าเปลี่ยนโล่เป็นโล่กลมแล้วก็แล้วก็แล้วก็ดาบให้สั้นลง
โลเล็กอ่ะ ใช่
จบเลย
ถูก
นะฮะแล้วก็นี่ฮะทารา part เสริมเป็น
อันนี้
Holy Knight
ใช่ถ้าเกิดคุณ
ก็ก็คือก็คือกล่องรวมคือสองอันนี้
เอางี้ไอ้สองอันเนี้ย คืออันนี้
เออ
คืออันนี้ เลือกได้ว่าจะแบบไหน
แล้วก็ แล้วก็ทาดา
อ่าแต่ถ้าเกิดคุณจะเป็นพาลาดิน คุณก็เอาพัดพาลาดินไปใส่คุณก็จะเป็นพาลาดินแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้
อ่ะ
Liber Knight ด้วยอยากได้ Liber Paladin ด้วยคุณต้องซื้ออันนี้สองกล่อง แล้วก็เอาอันนี้ไปอันนึงแล้วก็เอาอันนี้ไปอีกอันนึงคุณก็จะได้ครบครบ
อ่า
wave แรกนะ
เออ
ครบ wave แรกนะ แต่ roadmap นะที่ผมได้ยินมาเดินผ่านเขาแล้วเขาคุยแล้วผมก็ได้ยินมา
ครับ อ่า
roadmap เขานะคุณฟังนะเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีตัวร้ายออก
อ่าตัวสีดำอ่ะไอ้สีสีดำ
ไอ้ฝั่งไอ้ฝั่งสีดำ คนชั่ว คนชั่วคนเลว
ไม่มีกล่องรวม
กล่องรวมไม่มีและภายในสามปี roadmap เขาอะ มันจะมีพวกอัศวินพวกนักรบคุณจะมี monster ด้วยเว้ย
เอ้ย
เฮ้ย มอนฮันหรือว่าล่ะเดี๋ยวรอดูอยากเห็นเหมือนกันว่า
เออ
monster ของ สามสิบ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นไง
<laughs>
จริง
ครับผม
และอีกลายหนึ่งนะฮะที่เราเคยพูดถึงมาสักพักแล้ว
ครับ
แล้วผมก็เพิ่งบ่นไปเองว่าทำไมมันไม่ออกตัวใหม่มาสักทีว่ามันเทแล้วบอก
อืม
มันก็คือสิ่งนี้
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าทางร้านทางร้านอ่าเพิ่งได้ของ ก็เลยยังไม่ได้นี่
ยังไม่ได้รู้ราคา
อ่าใช่ใช่ครับผมนี่นะฮะ
อ่า ครับ
ก็แน่นอนครับเป็น เอช จี ของ
Super Robot โอ จี
ถูกต้องนะครับแล้วก็ตัวนี้คือ ฮิว เค บาย Boxer นั่นเองนะครับ
ก็คือโหมดนักมวยเหรอ
ใช่ครับแต่หมวดนักมวยของเขาจะไม่ธรรมดาเพราะว่า เขากลายเป็นปืนได้ครับ
ทำไมอ่ะ มันมันเป็นปืนใหญ่อะไรขนาดนั้นน่ะเพื่อน
นี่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 
โอ้โห
อ่าแล้วก็ลากบ็อกเซอร์เอ้ย
เออโอเค
โคตรอลังอ่ะอย่างเท่อ่ะ
เอาตู้ที่ไหนใส่ก่อน
ฮะ
ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้เอาตู้ที่ไหนใส่
เชื่อเราแบบมันน่าได้มากเลยตัวเนี้ยมันน่าได้จริงๆเขาให้หุ่นด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็ให้หุ่นด้วยนะ ใช่ครับ part นี้ให้หุ่นไม่เหมือนอาร์มกันเนอร์อาร์มกันเนอร์ไม่มีหุ่น
โอ้ย
อ๋อเหรอ
โอ้ ยตายบ้าบอคอแตก
มันมันมันก็คือตัวย้อมเสริม part ถูกไหม
ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตนะฮะ
เขาบอกได้หุ่นมาด้วย
ผมเขา ผมเข้าใจถูกไหมพี่
โอ
ประมาณนั้นแหละ
้ยขออนุญาตนะฮะ
ก็คือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซื้อฮิวเคบายกล่องแรกก็คือมานี้ได้เลย
โอ้ย ตายแล้
มันจะมีความต่าง
ว
เดียว
อ๋อเหรอ
โอ้ยตายแล้
ต้องเป็น คิว เค by สามด้วยนะ
ว ใช่ใช่เป็น ฮิว เคบาย
อืม
สาม
บ้ามันให้มาหุ่นมาด้วยเห็นเขาพูดกันอยู่
อ่ามีหุ่นมีหุ่นครับ
อ่า ครับผม โอ้ part เยอะอ่ะ
โอ้โหเห็นแผงแล้วก็จะเป็นลม
ใช่ครับมีมีคนเปิดดูแล้วเขาบอกว่าจะเป็นลม
<laughs>
ใช่
โอเค
แต่เชื่อผมยังไม่เท่าพวกพวกกล่องจีนหรอก
อ่ะขอบคุณครับ
โอ้ใช่ถูกต้องครับ
จีนเป็นลมกว่านี้เยอะ
ครับผม
คือถ้าเกิดคุณเห็น ฝั่งญี่ปุ่นแล้วเป็นลมคุณไม่ต้องนั่งเรือข้ามไปจีนพอข้ามไปคุณเป็นลมกว่านี้เชื่อผม
ฮะ อ่า
บอกได้เลยครับแค่นับจำนวนแผงลูกค้าทุกวันแหละก็เหนื่อยแล้วครับ
เป็นลม
เออ
เยอะมาก
นะครับ
นะครับแม่งมีตั้งแต่ A ถึง Z
สะใจดีอ่ะคือวงการพลาสติกประกอบนี่คือเป็นอะไรที่แบบว่า ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นได้ทุกวัน
แต่ผมจะบอกงี้นะคือที่เนี่ยมีร้านขายพลาสติก kit เนี่ยหลายร้านมากแต่ว่าร้านมิว
ครับ
Toys เนี่ยก็จะเป็นร้านที่เรียกว่าก็จะมีกันดั้มมีพวกกันพลาเหมือนคนอื่นๆที่เขามีกันแต่ที่จุดเด่นก็คือเขาจะมี
ครับ
fig สาวๆโคโตเนี่ย
อ่า
เยอะพอสมควร
อ่า
ทั้งแบบทั้งงานเก่างานใหม่นู่นนะฮะ
ยาวไปถึงนู่นเลยเหรอเฮ้ยอ่า
ด้านในสุดนู่นคุณก็จะเห็นเมกามิดีไวซ์
อ๋อโอ้โหกำแพงหนึ่ง
กำแพงข้างหนึ่งเลย
อ่าเรียกว่าเยอะถ้าเกิดใครที่ตามหาตัวใดอยู่นะฮะที่คุณยังแบบขั้น
เลยฮะ ครับ
แนะแนะ
เนื้อขั้นตัว
แนะนำไม่ถามเราเลยครับ
แนะนำไม่ถาม
แนะนำไม่ถามพ่อค้าเลยครับ
ครับผม
หาอะไรอยู่ง่ายกว่าครับ
ใช่เพราะว่าของเขาเยอะจริงเขาไม่ได้มีแค่ช่องนี้ช่องเดียวเขามีทางนู้นอีกนะฮะซึ่ง
ได้เลยฮะ ครับ
เยอะมากก็ลองมาดูกันสำหรับสายพลาสติกคิดนะครับผม
ครับผม